มีคนมาขอพรอาตมาถามว่าจะเอาแบบไหนเขาบอกเอาดีที่สุดเราเลยโอ้ดีที่สุดใช่ไหมก็ขอให้ไม่มีอนาคตขอให้หมดเนื้อหมดตัวขออย่าได้ผุดได้เกิดมันเอามือลงเลยมันไม่ยอมรับต่อ ไม่มีอนาคตคือมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะอดีตผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงเราจับต้องไม่ได้สองหมดเนื้อหมดตัวการจะเข้าสู่กระแสพระโสดาบันได้ก็คือต้องเห็นกายวันนี้ว่าไม่ใช่กูก่อนไม่ใช่ทำได้นะแต่ว่าเข้าใจก่อนนะมันต้องเข้าใจก่อนส่วนตัวสุดท้ายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็คือให้พระนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อีกจ้ะ แต่น้องสาวน่ารักมากบอกหลวงพี่ให้แบบนี้แล้วใครจะไปเอากัน <laughs> ตอนหลังเราก็เลยต้องให้เบาลงมานิดนึงบอกว่าขอให้ได้มีโอกาสแก่มากกว่านี้ก็คือให้อายุยืนนั่นแหละแต่ว่าให้มันได้ยินคำนี้ไปนิดนึงนะเวลาเจ็บก็ขอให้เจ็บแต่กายเวลาตายขอให้ตายอย่างมีสติ หลวงปู่ดุลท่านน่ารักมากตอนท่านป่วยหนักๆถามท่านบอกว่ามีเวทนาไหมท่านบอกว่ามีแต่ไม่เอา ก็คือเป็นเวทนาทางกายแต่ใจไม่เข้าไปเสวยเวทนาด้วย